จุดนี้คือศาลเจ้าแม่หินเขานะคะ เจ้าแม่หินเขาเนี่ย ขอพรจะสำเร็จทุกประการ นะโดยประวัติของศาลเจ้าแห่งนี้ก็คือจะตั้งอยู่ริมทะเลอ่างศิลา ซึ่งอยู่ในบริเวณตำหนักมหาราชเช่นกัน เป็นศาลที่เก่าแก่ ที่ตั้งขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะคะ เดิมเนี่ยจะเป็นศาลเล็กๆที่เก่าแก่มากตั้งอยู่บริเวณ หินขนาดใหญ่ ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าเจ้าแม่หินเขา ซึ่งหลักฐานการสร้างไม่มีค่ะ แต่ว่าตามคำบอกเล่าบอกต่อๆกันมาว่าเจ้าแม่หินเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระปิยมเหสีในรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านไม่รู้จักชื่อก็เลยเรียกว่า พระนางเรือร่มค่ะ นะคะ